未来とはวินาทีจากนี้จะแค่เฝ้ารอไม่ได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยโอกาสนี้จะเป็นอนาคตของพวกเรารุ่นต่อไป
ก็ดีใจกับแบบว่าพี่มารินด้วยอะไรเงี้ยแบบเป็นพี่ buddy ที่แบบเก่งมากเอาจริงป่ะพี่แนวชอบ บี ที หรือ เอ็น ไฟว์ เอาจริงหนูชอบทั้งสองเลยนะชอบทั้งสองเลยถ้าได้ควบทีมแบบมารินก็น่าจะดีแต่ก็คงหนักอะไรเงี้ยแบบว่าต้องคงหนักอะไรเงี้ยแบบพี่เขาก็คงหนักเดี๋ยวจะมี theater อีกใช่ป่ะแล้วก็ไหนจะแบบเขาเป็น center อีกอะไรเงี้ยแบบอู้ต้องให้กำลังใจชี้ให้แนวต้องควบทีมแล้วป่ะเอาจริงเอาจริงก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากเลือกอะทุกคนหนูเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่อยากเลือกอยากลองทำหนูรู้สึกว่าสไตล์หนูไปได้หมดเลย มันไปได้หมดจริงๆเพราะหนูอะชอบชอบเวทีทุกคนหนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ชอบอะไรเลยเต้นก็ไม่ได้ชอบร้องเพลงก็ไม่ได้ชอบแต่ชอบอยู่บนเวทีเออใช่คือตอน Request Hour ใช่ไหมคือจริงๆอะตอนที่เขาประกาศแบบเซมบัสึอะไรเงี้ยจริงๆหนูอะรู้สึกว่าแบบคิดว่าตัวเองคงไม่ติดซิงเกิลอัลบั้มอะไรเงี้ยรู้สึกเหมือนแบบว่าพอผ่านไปอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแบบยอดอะไรต่างๆด้วยอะไรเงี้ยใช่แล้วหนูมีความรู้สึกมันเป็นความ sense มันเป็น sense ที่เหมือนบอกว่าเฮ้ยไอแนวแบบว่าเหมือนหลายๆครั้งที่แบบว่าด้วยความ setlist ด้วยอะไรเงี้ยแบบ setlist ที่แสดงอะไรเงี้ยเหมือนหนูโดนจับให้ไปอยู่แบบอะไรที่มันดูเท่ๆทุกคนแบบที่มันใช้พลังเยอะๆอะไรเงี้ยแทนที่แบบว่าแบบอย่างเมฆน้อยหรือว่าแบบ Pioneer หรือว่ายืนแบบ center Pioneer หรือว่าแบบ River อะไรเงี้ยที่แบบตัวเลขมันอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยหนูก็เริ่มรู้สึกเลยว่าแบบโอ้อันนี้คือแบบทางที่แบบโดนวางไว้ให้อะไรเงี้ยจริงๆอ่ะได้ยินน้ำมนต์แบบว่าทายทักจริงๆหนูก็รู้สึกว่ามันจะมาวันนี้แหละน้ำมนต์ก็ทายทักว่าเอ้ยมันต้องเป็น Sukinanda แน่เลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากเต้นนะแต่คิดว่าคงแบบไม่ไม่ได้มีโอกาสได้เต้นเพราะว่าแบบจริงๆหนูอะชอบเต้นเพลงน่ารักทุกคนอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าถ้าเราได้ก็ดีใช่แล้วก็รู้สึกแบบดีใจที่แบบว่าเพื่อนๆติดตั้งสองคนอะไรเงี้ยเหมาะมากอาลีกับจิวหนูรู้สึกว่าอาลีกับจิวเหมาะเหมาะมากจริงๆอะไรเงี้ยด้วยหลายๆอย่างด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบถ้าเพลงนี้มันมันดัง ถ้าเพลงนี้มันดังมันก็ดีอะไรเงี้ยเข้าใจปะรู้สึกว่าอยากเต้นเอามาได้ก็รู้สึกดีใจมากอะไรอย่างงี้เพราะว่าตั้งแต่ตามตั้งแต่รุ่นหนึ่งแล้วอะไรเพลงนี้ก็ถูกพูดถึงแบบเยอะมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ก็เลยมีเป้าหมายใหม่ว่าเออสักวันหนึ่งอยากติดซิงเกิลหลักติดเป็นเซมบัสึด้วยความสามารถตัวเองอะไรเงี้ยก็อยากให้ให้มันเป็นความแบบ passion อะทุกคนใช่ตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบพอประกาศเสร็จก็รู้สึกอู้ดีตอนนั้นอะคิดอะไรไม่ออกเลยนอกจากดีใจกับเพื่อนเว้ยทุกคนคือหนูวิ่งแบบโอ้ my god อะไรเงี้ยคือมันมีความรู้สึกแบบภูมิใจอะภูมิใจขึ้นมาในแบบโหแบบน้องวันนั้นที่เหมือนแบบวันที่เรายังสอนน้องอยู่อะไรเงี้ยในวันนี้แบบว่าโหน้องก้าวแบบก้าวไปข้างหน้าแบบไวมากอะไรเงี้ยจนแบบโห พอมานั่งคิดทีเหมือนแบบเฮ้ยมันคือหนูเป็นคนชอบชอบมีเป้าหมายแล้วก็ชอบอยู่กับคนเก่งอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบอยากทำให้ได้เหมือนน้องเหมือนกันอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าแบบในอนาคตเราต้องแบบไปต่อได้แต่ค่อยๆไปก็ได้ทุกคนหนูรู้สึกว่าแบบมันมีอีกหลายอย่างที่หนูแบบใช่มันต้องไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ความสามารถอะไรเงี้ยค่อยๆไปด้วยกันนะครับดีใจกับเพื่อนแล้วก็เอาจริงว่าดีใจจนแบบไม่คิดว่าจะมีประกาศอะไรอีกอะไรเงี้ยแล้วก็มีประกาศแบบว่าขึ้นทีมใช่ไหมคะก็เป็นอะไรที่พวกหนูก็น่าจะไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นอะไรเงี้ยเพราะพวกหนูต้องขึ้น stage trainee ก่อนอะไรอย่างงี้นั่นแหละดีใจกับพี่รุ่นสี่ด้วยยินดีด้วยนะแกสิบสอง First Sem Original ภูมิใจมากอ๋อเอาจริงว่าตื่นเต้นมากจริงๆแค่ติดอันนี้ก็ดีใจดีใจเหมือนติดเซมละเอาก็หนูก็ติดเซมนี่หว่าก็ติดเซมแต่เป็นเซมแบบ stage เอาจริงว่าคือตอนแรกหนูไม่เข้าใจเลยเว้ยคือหนูงงๆหนูงงว่าแบบเอ๊ะคือยังไงแบบ original อะไรอย่างงี้ใช่ปะคะแบบว่าหนูไม่รู้จริงๆหนูอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาสามารถทำเป็น original song ได้ด้วยหรออะไรเงี้ยคิดไม่ถึงมาก่อนคาดคาดไม่ถึงเข็มขัดสั้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้ว feel แบบหนูก็งงๆว่าตอนเขาประกาศอะไรเงี้ยโอ้ตอนมีชื่อสาวน้อยขึ้นมาหนูก็แบบอู้ว้าวอะไรเงี้ยแบบตอนแรกหนูนึกว่าติดแค่แบบพี่ที่ขึ้นทีมไปแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบรอดีใจกับพี่ๆอะไรเงี้ยแต่พอเห็นชื่อสาวน้อยก็รู้สึกว่า oh my god แบบอู้สาวน้อยเก่งมากเอาจริงว่าตอนที่ขึ้นชื่อสาวน้อยเสร็จแล้วหรือมันมีความเดจาวูเหมือนตอนที่ครบรอบเจ็ดปีที่แบบว่าสาวน้อยติด Borderless อะไรเงี้ยแล้วมันเป็นชื่อสาวน้อยคนสุดท้ายอะไรเงี้ยนี่ก็รู้สึกโอ้หันไปดีใจกับเพื่อนแล้วแบบ oh my god อะไรเงี้ยคือนึกว่ามันครบแล้วเข้าใจปะคือมันเดจาวูตรงที่สาวน้อยมันปิดจบใช่ปะใช่แล้วพอจากนั้นมันมีขึ้นรูปเราขึ้นมาอะไรเงี้ยคือตอนแรกก็ไม่รู้ทำอะไรอยู่เว้ยคือแบบมัวแต่แบบดีใจอยู่อะไรเงี้ยแบบมองมองหน้าเพื่อนอยู่ว้าวอะไรเงี้ยแบบอุ้ยมันมีเพื่อนมันมีตัวแทนรุ่นห้าอะไรเงี้ยใช่ปะคะแบบว่าสาวน้อยก็นั่งฝั่งเดียวกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบ oh my god สาวน้อยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเห็นเพื่อนกรี๊ดเพื่อนก็กรี๊ดอ้าหรือใช่ปะนี่ก็เลยแบบหันเข้าไปดูอ้า มีชื่อหนูด้วย ก็ก็ก็งงอยู่ คือตอนแรกก็คืองงอ่ะ งงหนึ่งคือแบบ เอ๊ะ แต่หนูไม่ได้แบบติดเซมซิงเกิลหลักนะ แล้วก็สองงงคือ หนูยังไม่ได้ติดทีม แล้วหนูก็เลยงงว่าแบบ เอ๊ะ แล้วงงสามคือ เอ๊ะ มันต้องทำอะไรนะพี่ ใช่อะไรเงี้ย แต่งงงงศูนย์งงศูนย์คือหนูงงพอนั่งอยู่ตรงใกล้ๆจอแล้วมันอ่านชื่อโปรดิวเซอร์ไม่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 สะดวกอ่ะทุกคน หนูก็งงอยู่ว่า เอ๊ะ มีใครบ้างวะ แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษอีกหนูก็แบบโอ้ยตอนที่เขาถามความรู้สึกอะไรอย่างงี้ใช่ปะหนูก็เลยรู้สึกว่าอืมก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกอะตอนที่เหมือนแบบหนูรู้ว่าหนูไม่ติดซิงเกิลแบบว่าซิงเกิล Sukinanda ใช่ปะอัลบั้มอะไรเงี้ยคือหนูอะกำลังคิดอยู่ว่าโอ้งั้นก็ลง cast เกมได้เพิ่มป่ะเพราะหลังจากเนี้ยรุ่นห้ามันก็จะไม่มีซ้อมใช่ปะคือเหมือนแบบพอเดบิวต์เสร็จแล้วมันจะไม่มีซ้อมอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบใช่เราจะ cast เกมเพิ่มดีอะไรเงี้ยก็เริ่มหาตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าเออทำไงดีแบบให้มันดูมีอะไรทำอะเข้าใจปะคือหนูเป็นคนแบบว่าพออยู่เฉยๆแล้วมันจะเคว้งเว้ยคือหนูเคยอยู่ในจุดที่แบบว่าไม่คือเป็นไอดอลแล้วไม่มีงานทำอะทุกคนใช่คือหนูหนูเคยเป็นไอดอลแล้วมันไม่มีอะไรทำจริงๆทุกคนมันไม่มีงานไม่มีอะไรให้ทำอะคือมันเคว้งมากเลยนะเว้ยมันมัน <laughs> คือหนูไม่อยากกลับไปอยู่ในจุดนั้นอีกเข้าใจปะเพราะหนูอะอันนั้นคือจุดที่หนูหนีมันมาเข้าใจไหมคะแบบว่าหนูหนีมันมาแล้วหนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากกลับไป ความรู้สึกนั้นอีก คือหนูรู้สึกว่าหนูอยากขึ้นเวทีหรือว่าแบบทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าแบบยัง interact กับผู้คนอยู่อะไรเงี้ยใช่ก็เลยคิดอยู่ว่าเอ้ยหรือเพิ่ม cast เกมดีว่าหรือว่าแบบไปขอเขาว่าแบบเออขอตัดไฮไลท์ลงแบบ reel ดีไหมแบบว่าเออ cast เกมแบบตัดไฮไลท์ลง reel ดีไหมก็นั่งคิดอยู่แบบนั่งคิดอยู่จริงๆแนวคือหาลู่ทางรวยแต่ไม่ใช่ไม่ได้หาลู่ทางรวยเหอะมันไม่มีอะไรทำมา <laughs> ดูเศร้าๆนะใช่มันเศร้ามากตอนนั้นใช่แต่หนูผ่านมาได้หนูรู้สึกว่าดีใจมากใช่ไม่ค่ะหนูรู้สึกว่าแบบเคยอยู่ในจุดนั้นอะไรเงี้ยเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบรู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะไปสมัครสสไงอยู่บนไม่เอา <laughs> ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะถ้าหนูเป็นสสหนูไม่อยู่บนเวทีนะคะหนูน่าจะอยู่ตรงน้ำท่วมพี่แนวเหมาะกับเพลงเท่ๆนะจริงปะคือหนูรู้สึกว่าตัวเองเหมาะกับเพลงน่ารัก <laughs> แต่ทุกคนต่างไม่เห็นด้วย <laughs> ทุกคนบอกว่าพี่แนวพี่แนวแบบเหมาะกับไพโอเนียมากเลยอะไรเงี้ยแล้วหนูก็บอกว่าอ๋อเพราะพี่เท่เหรอเปล่าเพราะพี่แก่ <laughs> หนูจะบ้า <laughs> หนูจะบ้าเพราะหนูแก่ ทุกคนหนูติดแก่แกเหมาะหมดทุกแบบเอาดีๆจริตแกอาจเหมาะกับเพลงที่เท่เซ็กซี่ดู inner แกดีไม่นะคะนี่แบบว่าเป็นคนน่ารักแล้วเต้นเก่งนะเธอต้องมั่นใจ <laughs> ขอบคุณค่ะ ตอนหนูอะเครียดขี้เกียจเต้นทุกคนเข้าใจว่าหนูปวดหลัง <laughs> หนูปวดหลังอะไรเงี้ยแต่พอขึ้นเวทีก็เอาใส่สุดเหมือนเดิม
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.